너 사랑해 I love you รักนะเว้ย <laughs> ไม่ใช่แบบ love you แต่เป็นแบบ I love you รักนะครับ <laughs>
매일 밤 너란 사람 때문에 미쳐버린 거야.
เฮ้ยน้องคนนี้ดีว่ะ เฮ้ยไหนย้อนกลับไปดูหน่อยดิ
밤 너란 사람 때문에 미쳐
ได้ <laughs>
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไอตาเนี่ยจะมาแปลเพลงของ TREASURE นะคะ เพลงใหม่ I love you ขอโทษทีที่รอบนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะคะ เพราะว่างานยุ่งมากช่วงนี้ทำอะไรมากมายต่างๆ หลายสิ่ง ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
떠올린 네 생각에 머리가 좀 복잡해.
I'm a little confused when I think of you. ฉันสับสนนิดหน่อยเวลาที่นึกถึงเธอ เวลาตาแปลเพลงนะคะตาจะพยายามแปลประธานเป็นฉัน เพราะว่าบางทีเพลงเนี่ยแน่นอนคนร้องอาจจะเป็นศิลปินผู้ชาย แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันหมายถึงความรักทั่วๆไป ก็เลยแปลใช้สรรพนามเป็นฉัน เพื่อที่เวลาเราแบบสมมุติเราเป็นผู้หญิงเราอยากเอาเพลงนี้ไปร้องเอาความหมายนี้ไปพูดถึงมันก็สามารถพูดถึงได้ทั้งทุกๆเพศไม่ว่าจะหญิงชายหรือเพศไหนๆนั่นเองค่ะ
깨질 것만 같아.
I feel like my head is going to crack. คิดมากจนรู้สึกเหมือนหัวจะระเบิด
가득한 fantasy
Full of fantasy เป็นจินตนาการฟุ้งซ่าน
궁금한 mystery
Curious mystery เป็นปริศนาที่น่าสงสัย
제발 힌트를 줘.
Please give me a hint. โปรดบอกใบ้ฉันที
사소한 것 하나까지 널 따라해.
I'm following your every little move. ฉันคอยตามติดเธอทุกๆย่างก้าว
실수한 건 아냐 자연스럽게 yeah.
It's not a mistake, naturally, yeah. มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทำไปโดยสัญชาตญาณน่ะ
이미 몸에 깊게 배인 너란 향기에
I've become addicted to your scent, dust. ฉันเสพติดกับกลิ่นของเธออย่างมาก
중독이 돼 버린 거야.
Already been deeply permeated through my body. มันซาบซ่านไปทั่วตัวฉันทุกอนู
너 없이 난 아무것도 못해. 아무것도.
I can't do anything without you. ฉันทำอะไรไม่ได้เลยหากขาดเธอไป
내가 바보 같아 보이겠지 yeah.
You probably think that I'm a fool, yeah. เธอคงคิดว่าฉันน่ะบ้าบอสินะ fool เนี่ยแปลว่าโง่เขลา มืดบอดอะไรอย่างเงี้ยเขาเอามาใช้ในประโยคนี้ไม่ได้บอกว่าตัวฉันเนี่ยโง่สอบตกเรียนไม่ได้ แต่แค่หมายถึงว่าฉันแบบรู้สึกมืดบอด บ้าบอ มืดมน เพราะเธอ เพราะแบบว่ารักเธออะไรอย่างงี้นะคะ
심장이 너 없이 뛰질 못해.
My heart can't beat without you หัวใจฉันคงหยุดเต้นหากไม่มีเธอ
머리부터 발끝까지 모두 다 사랑해.
From head to toe จากหัวจรดเท้า I love you all ฉันรักทุกอย่างของเธอ
널 사랑해. I'm loving and loving and loving.
너 사랑해 I love you รักนะเว้ย <laughs> ที่อาตาแปลตรงนี้ว่ารักนะเว้ย เพราะว่าด้วยความที่ตรงนี้เนี่ยท่อนฮุกบีบมันก็ดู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 แล้วมันเป็น feel เด็กผู้ชายที่แบบเหมือนตะโกนรักนะเว้ย너 사랑해คือไม่ใช่แบบ love you แต่เป็นแบบ I love you รักนะครับ <laughs> รู้สึกเป็นการบอกรักที่ดุดันดีนะคะ
널 사랑해.
เนี่ยพอน้องร้อง너 사랑해แล้วน้องก็กระโดดแล้วก็ถีบหน้าจอเรารู้สึกว่าเออเราจะมาแปลเป็นแบบว่าผมรักคุณอย่างนี้มันก็ไม่ถูกมันก็รักนะอะไรอย่างนี้
널 사랑해. I'm loving and loving and loving. Yeah, 잠깐의 불씨가 퍼져 flame.
น้องคนนี้แรปจังหวะดีและเคลียร์มาก ไอแต่พูดตั้งแต่ซิงเกิลแรกเลยนะว่าน้องคนนี้คือจังหวะแรปเขาแบบเขาเคลียร์เขาชัดเขาตึบมากเลยอ่ะแปลต่อ <laughs> An instant spark spreads flame เพียงประกายไฟเล็กๆก็ทำให้เกิดไฟลุกลาม
절대로 벗어나지 마 내 frame.
Never get away from my frame เธอหนีจากกรอบรักของฉันไม่ได้หรอก อันนี้ก็เป็นการเล่นคำนะคะ เมื่อประโยคแรกเขาใช้ flame with the L นะคะ แปลว่าเปลวเพลิงเปลวไฟ พอประโยคนี้ปุ๊บเขาใช้ frame with the R นะคะ แปลว่ากรอบ ซึ่งเป็นคำพ้องเสียง แต่ว่าคนละความหมายกันก็คือทำให้มันคล้องจองกันนั่นเองค่ะ
부피가 커진 내 감정이
My emotions have inflated 100% ความรู้สึกของฉันมันพลุ่งพล่านเกินร้อย ตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกว่า 100%เขาหมายถึงว่ามันเต็มร้อยนะ แต่ว่าแต่อยากจะแปลให้มันแบบว่าได้อารมณ์เหมือนแบบว่าเกินร้อยแบบพุ่งทะลุไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
100% 너로 차올라 내 품에 come on in.
Full of you come on in my arms มีเธอผู้เดียวทั้งใจมาอยู่ในอ้อมกอดฉันเถอะ <laughs> โดนเด็กจีบความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้นี่เอง กรุบมาก
Come on and come on and 내게로 너.
Come on in, come on in, come to me you มาเถอะมาเถอะเธอมาหาฉันเถอะ
나만 바라봐 뜨거운 태양처럼.
Just look at me like the hot sun มองฉันสิฉันน่ะร้อนแรงดั่งดวงอาทิตย์เจิดจ้า
맘대로 내 맘을 뒤집어 너.
You're turning me upside down เธอกำลังทำให้ฉันเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
돌아서지만 내 손을 잡아.
Don't turn around อย่าเบือนหน้าหนี Hold my hand จับมือฉันไว้
못 나가 너 때문에 미쳐.
I can't go outside you drive me crazy ฉันออกไปไหนไม่ได้เป็นบ้าเป็นบอก็เพราะเธอ
주체 못하는 beat.
Like a restless beast อย่างกับอสูรกายที่บ้าคลั่ง
달빛 아래 내게 노래 불러.
Sing to you under the moonlight ร้องเพลงให้เธอฟังใต้แสงจันทร์
들리니 where you at my boy?
Can you hear me where you at my boo เธอได้ยินฉันไหมเธออยู่ไหนที่รัก
없이 난 아무것 도 못해 아무것도
I can't do anything without you. ฉันทำอะไรไม่ได้เลยหากขาดเธอไป
내가 바보 같아 보이겠지 yeah.
You probably think that I'm a fool. Yeah. เธอคงคิดว่าฉันน่ะบ้าบอสินะ
심장이 너 없인 뛰질 못해
My heart can't beat without you. หัวใจฉันคงหยุดเต้นหากไม่มีเธอ
머리부터 발끝까지 모두
From head to toe จากหัวจรดเท้า
다 사랑해
I love you all. ฉันรักทุกอย่างของเธอ
널 사랑해 I'm loving and loving and love you.
รักนะครับ รักนะโว้ย
널 사랑해 널 사랑해 I'm loving and loving and love. Oh my god.
Oh my god. โอ้พระเจ้า
매일 up and down.
Every day up and down ทุกเมื่อเชื่อวัน
건조한 날 흠뻑 적신 건 너야.
You're the one who soaked me. เธอคือผู้ที่สาดส่องมาที่ฉัน
매일 밤 너란 사람 때문에 미쳐버린 거야.
เฮ้ยน้องคนนี้ดีว่ะ เฮ้ยไหนย้อนกลับไปดูหน่อยดิ
밤 너란 사람 때문에 미쳐 버린 거야.
ได้ <laughs> You're driving me crazy every night. ทำให้ฉันว้าวุ่นในทุกๆคืน
조절 실패.
I failed to control myself. ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
Oh,
O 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 O
난 아무것도 못해 아무것도 내가 바보 같아 보이겠지 yeah. 심장이 너 없인 뛰지 못해 머리부터 발끝까지 모두 We going hard 더 뜨겁게 라라라라라.
We going hard, hotter and hotter. พวกเราเริ่มดุดันและร้อนแรงมากขึ้น มากขึ้น ลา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  <laughs>
We make it pop 불태울게 라라라라라.
We make it pop to burn it. พวกเราจะทำให้มันปังให้มันลุกโชติช่วง
Put your hands up in the air 라라라라라.
Put your hands up in the air, say la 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 la. ชูมือขึ้นแล้วร้องว่าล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 า Let's make love. Hey, let's make love. Hey, make love เนี่ยนะคะก็แปลว่ามาเอากันเถอะนั่นแหละ <laughs> ความหมายตรงตัวก็คือมาเอากันเถอะ แต่ว่าจริงๆแล้ว let's make love เนี่ยต่างกับแบบว่ามีเซ็กไม่ใช่เป็นการเอากันแบบให้มันจบๆไปแต่หมายถึงว่ามันเกิดมาจากความรักโรแมนติกอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ มันอาจจะดูแบบโหพี่ตาน้องเขาร้องว่ามาเอากันเหรอคะแบบไม่ใช่ก็คือมันเป็น feel แบบว่าแบบมาอยู่กับฉันนะมาเป็นของฉันเถอะอะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะ
널 사랑해 널 사랑해.
จบไปแล้วนะคะกับแปลเนื้อเพลง I love you ของ TREASURE ตอนแรกพอเพลงออกมาชื่อเพลง I love you ตอนนี้แบบ หวานมาก หวานอีกแล้ว คือนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังเพลงหวาน แต่พอมาดู MV มาดูเนื้อร้องคือมันรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็น เหมือนเขาแฝงความดุดัน ด้วยเสียงดนตรีจนท่อนฮุกโนซาราเงเข้ามาหวานนี่แบบ ได้ค่ะ ปานี่ตุยไปก่อนเลย เป็นเพลงที่ความหมายเนี่ยออกหวานออกโรแมนติก แต่ว่าด้วยเสียงดนตรีเขาก็มีสอดแทรก แล้วก็ท่าเต้นก็คือลายเต้นชัดเป๊ะ ปังเด็กๆก็ทุบพื้นกระโดดโลดเต้นยันอะไรกันเต็มที่เลยรู้สึกว่าเออเออแปลหน่อยแปลหน่อย เพราะว่ามันมีการผสมผสานของหลาย ๆ รสชาติดีเพลงนี้นะคะ นี่ก็เป็นแปลเพลง I love you ของ TREASURE นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะน้องๆก็แบบว่าเด็กน้อยเห็นแล้วแบบป้ากรุบมากเวอร์ คนนู้นก็น่ารักคนนี้น่ารักก็น่ารัก แต่ดูแล้วก็น่าจะคุกนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ อยากให้ตาแปลเพลงไหนคอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้เลย ตรงไหนที่อยากจะเพิ่มเติมช่วยกันคอมเมนต์บอกได้นะคะ เผื่อว่ามีตรงไหนที่ตาหลุดไปหรือว่าแปลไม่ถูกต้องแปลไม่ตรงความหมายก็คอมเมนต์เพิ่มเติมบอกกันได้นะจ๊ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องของไอตาจะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืม สั่นกระดิ่งด้วยจ้าเนาะเวลาวิดีโอใหม่มาเราก็จะได้เห็นก่อนใครเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืม #BeYourBest ไม่ต้องไปอยากดี อยากเด่น อยากสวย อยากดังเหมือนใครแค่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โนซาราเง
Can I get some closure? Stay right where you are.
อ้าว <laughs> อ้าวอ้าวมันไม่ได้ร้องโนซาราเงแล้วเหรอ <laughs> เปลี่ยนท่อนแล้วค่ะ คุณป้าคนนี้เขามัวแต่นั่งฟังน้องแล้วเพลินนะดิฉันก็ร้องพร้อมที่จะโนซาราเงต่อแล้วมันไม่ใช่อ่ะ <laughs> ท่อนนี้เขาร้องว่า